คือวันนี้มันไม่มีฝ่ายประชาธิปไตยมันไม่มีฝ่ายเผด็จการ
ไม่มีหรอกประชาธิปไตยอนุรักษ์นิยมอะไรที่พูดกันไม่มี
มัน เสรีนิยมอนุรักษ์นิยมไม่มี
ไม่มี เออ
ประเทศนี้คือคือมีถูกกับมีผิด
อืม
มีสิ่งที่ดีงามกับสิ่งที่เส็งเคร่งเท่านั้นเอง
อืม
คือคือมันหา คือมันหาระบอบไม่ได้
ใช่
เพราะถ้ายึดคำว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ย
อืม
รัฐธรรมนูญก็ไม่ได้บัญญัติว่านายกต้องมาจากสสเนี่ย เมื่อพลเอกสุจินดาสามารถรวบรวมเสียงสสเนี่ยวันนั้นไม่เกี่ยวกับสวเลยนะ
ใช่ใช่
รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนี่ย ก็โหวตชนะ
อืม
แต่ว่าคนที่เขาขับไล่ เพราะพลเอกสุจินดาไประบัดสัตย์
อืม
ประกาศว่าไม่รับตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีและไปรับ
อืม
ไม่ได้ผิดรัฐธรรมนูญเลยนะ
ไม่มีผิดไม่มีผิดเออ
ระบอบนี่นะครับที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญก็บอกว่าประชาธิปไตย
อืม
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ไม่ได้มีอะไรต่างกันเลย
วันนั้นเคลื่อนสองอย่าง
นะ
เคลื่อนด้วยหลักศีลธรรมจะต้องมีอยู่ในการเมือง
นะ
อันที่สองเคลื่อนด้วยจิตสำนึกประชาธิปไตยที่แท้จริง
คือบ้านเมืองนี้เนี่ยมันต้องเอาอะไรถูกผิดบ้าง
อืม
คือถ้าเราเนี่ยนะครับต้องการให้ประเทศมันปกครองด้วยระบอบเส็งเคร่งเราก็ได้ผู้ปกครองที่เส็งเคร่ง
ใช่
และประชาชนที่ละเลยก็เป็นประชาชนที่เสงเคร่งไม่ได้แตกอะไรแตกแตกต่างกัน
เออ อืม
เพราะว่าเนี่ยนะครับผมเองก็ก็ฟังดูบรรดาผู้สนับสนุน ซึ่งกำลังบ้าเต็มทีแล้วเนี่ย
อืม
ก็คือหมายความว่า เราจะยินยอมให้บ้านเมืองมันอยู่ในสภาพแบบนี้ ว่านักการเมืองที่ตระบัดสัตย์เวลาหาเสียงอย่าง และเวลามาเป็นรัฐบาลเนี่ย ยังไม่ได้บริหารประเทศก็ตระบัดสัตย์แล้วเนี่ย
อืม
ผิดสัจจะวาจา และประชาชนในชาติไม่มีความรู้สึกใดๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ รัฐบาลของพลเอกสุจินดาเนี่ยจึงอยู่ได้เพียงแค่สี่สิบเจ็ดวัน ที่ผมบอกว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยอยู่ได้เนี่ย นะครับถึงปีนี้เก่งเพราะว่า คุณตระบัดสัตย์เหมือนกันนะ
อืม
ยกเว้นว่าบ้านเมืองพศนี้คนมันเฮงซวยนะครับ มากกว่าปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่เขาเขาไม่ยินยอมให้บ้านเมืองนั้นได้มีผู้นำที่ตระบัดสัตย์เข้าไปเป็นผู้ปกครอง วันนี้เราไม่ได้เอาใครสักคนที่วิเคราะห์ทางการเมือง เอาประเทศเป็นตัวตั้ง แล้วดูเลยนะครับการจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้ แล้วก็ยังสนับสนุนชูคอแล้วก็บอกว่าเป็นนักประชานักประชาธิปไตยประเทศนี้ไม่มีนักประชาธิปไตยแล้ว
เออ ไม่มีไม่มี
ตราบใดนี่นะครับการจับการจับมือระหว่างผู้ยึดอำนาจกับผู้ถูกยึดอำนาจหัวกันเนี่ย
อืม
ตระบัดสัตย์ทุกเรื่อง แล้วก็บอกว่านี่คือประชาธิปไตย ผมบอกว่านี่เป็นประชาธิปไตยที่เฮงซวยที่สุด ไม่ว่าเฉพาะนี่นะครับในประเทศนี้เฮงซวยลำดับต้นของโลก
ใช่
เพราะคุณจะอธิบายเรื่องอะไร เอาหลักอะไรมาอธิบาย นะครับแล้วก็โอ้โหมีความ นะครับดีใจจะต้องให้อยู่สี่ปี คุณยังมีน้ำหน้าอยู่วันเดียวคุณยังคุณยังทุเรศเลย นะครับเอาในความเป็นจริง และเราก็ไม่ได้ไปอะไรทั้งนั้นนะไม่ได้เกี่ยวข้องในทางอำนาจแต่ปัญหาว่าผู้ปกครองเนี่ย มันต้องเริ่มต้นด้วยเกียรติยศ นี่มันเรื่องใหญ่ แต่อย่างที่ผมบอกว่าวันนี้เราจะมาหาอะไร นี่ถ้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นอย่างที่ว่าเนี่ย
อืม
เท่ากับสี่บวกหนึ่งนะ
ก็จะเป็นแบบนั้นแหละ
เป็นแบบนั้นแหละเป็นไปแล้วด้วย
เออ
เป็นไปแล้ว
เออ
นะครับพลังประชารัฐเนี่ย
เออ
ถ้าแทกไม่ถึงห้านี่เสียเหลี่ยม
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ซึ่งหมดสภาพอยู่แล้วเนี่ย เวลานี้เนี่ยนะครับหมอชลน่านให้อยู่แบบนั้นแหละไม่ต้องลาออก ให้ลาอยู่กับตัวนั่นแหละ
เอออืม
คือไม่ต้องลาออกให้ลาอยู่กับตัวไง
ให้ลาให้ลาสิงสถิต
เออ เพราะไอ้ที่ประกาศมันไม่มีความหมายเพราะไม่มีใครรักษาคำสัญญาสักคน
อืม
คุณจะไปรักษาสัญญาคุณจะเป็นแกะดำได้ไง
อืม
ในในสังคมที่คนโกหก คุณจะมาพูดความจริงคนเดียวได้ยังไงคุณก็เป็นแกะดำอ่ะ เพราะมันโกหกกันทุกคนนี่
อืม
นะครับและไม่มีใครปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาสักคน คุณไปปฏิบัติตามคำมั่นสัญญานี่คุณเป็นแกะดำนะ
ใช่
ในสังคมที่โกหก เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องลาออก
เออ
จะไปเรียกร้องหามาตรฐานเท่ากับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ซึ่งรบรากันมานานท้ายที่สุดอภิสิทธิ์มันเหนือกว่า ไอ้นู่นลาออกจากหัวหน้าพรรคเอาละเป็นขั้นตอนไปลาออกผู้แทนราษฎร
อืม
ของเราอย่าไปลา
เออ ต้องอยู่
ต้องอยู่ก็มันโกหกกันทุกคน คุณไปลาออกให้เพื่อนเดือดร้อนทำไม
อืม
ก็สังคมไอ้ประเทศไอ้ไอ้ตอแหลแลนกันแบบนี้เนี่ย
อืม
คุณจะไปรักษาสัจจะอะไรถ้าคุณลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคไปเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเขาไปด่าอีกนะ
ใช่
ไม่ลาออกจากผู้แทนเพราะฉะนั้นให้ลาอยู่ลาออกทำไม <laughs> ว่าถ้าลาออกเนี่ยนะครับคนก็ไปเรียกร้องกับเศรษฐาต่อ
เออ
ไปเรียกร้องกับคุณอุ้งอิงเรียกร้องเรียงกันเป็นตับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อย่าเป็นแกะดำ นะครับเพราะว่าเหมือนกันทุกคน ไอ้ทฤษฎีมาหางด้วนเนี่ย
เราจะเห็น เออ เราจะเห็นรัฐบาลแกะขาวกันทั้งสภาทั้งทั้งทำเนียบ
ถ้าไปลาออกนี่กลายเป็นคนดีคนเดียวแล้วเพื่อนจะอยู่ยังไง
เออใช่ใช่
มันโกหกกันรอบวงอ่ะ เห็นใจเพื่อนบ้าง
ต้องช่วยกัน
ดักดักดักไว้คนเดียวดีกว่า
เออเออ
เวลาเวลาเขาถามก็ได้ถามแกคนเดียว
เออ
ผมลาออกทำไมอ่ะ
อืม
ลาออกมาเป็นรัฐมนตรีก็ถูกด่าอยู่แล้ว
เออ
ไม่ลาออกจากผู้แทนก็ถูกด่า
แต่จริงๆก็อยู่ไปนะเพราะว่าเดี๋ยวสังคมเขาก็นั่นๆไปเพราะว่าตอนนี้ก็ออกมาก็จะโดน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 ประณามนะ
ครับตอนนี้เขาไปทำโพลตามหลังพรรคก้าวไกลอยู่ห้าเท่าอ่ะ ถือว่าเป็นความเจริญก้าวหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราเองก็มีความวาดหวังกันว่า หวังกันสบายๆนะอย่าไปซีเรียสมากนะ
เออ
ว่าบ้านเมืองนี้อย่างน้อยที่สุดมันจะมีขื่อมีแปรกันบ้าง ถ้าขื่อแปรมันไม่มีก็ ก็ไม่ต้องมีหลังคาแล้วบ้านเมืองเรา นอนโล่งนะครับคือมันไม่จำเป็นแล้วนี่บ้านเมืองนี้อะไรก็ได้
เออ
คือมันหาหลักไม่ได้แล้วไง
ตอนนี้ไม่มีนะจริงๆถือว่าเป็นสภาพการปกครองที่ที่ถือว่าล้มเหลวไปแล้ว
อ่า อ่า
เออสิ้นสภาพไปแล้ว
ไม่มีฝ่ายไหนแล้วนะครับ ไม่แล้วอย่ามาอธิบายเรื่องสีเสื้อด้วย
อืม
อธิบายไม่ได้เลย เพราะทุกอย่างเนี่ยมันถูกทำลายกับสภาพประเทศนี้ไปหมดแล้ว
อืม
คุณจะเอาหลักมาอะไรมาจับอ่ะเอาจุดยืนของการต่อสู้แต่ละภาคฟังไม่มีแล้ว
ใช่
ไอ้ที่ตายก็ตายก็ตายฟรีนะ
อืม
เจ็บฟรีติดคุกฟรีกันอยู่แล้ว คดียาวกันเป็นหางว่าวมันเรื่องเกี่ยวข้องกันนี้ทั้งนั้นพอวันนี้เนี่ยครับภาพการจับมืออะไรทุกอย่าง
ใช่
การต่อสู้ทุกฝ่ายมันสูญเปล่าหมดนะ